วันนี้เรามาเปลี่ยนโคมไฟหน้า GSX หนึ่งร้อยห้าสิบ กัน ก่อนอื่นเราก็ต้องถอดโคมไฟหน้าเดิมออกมาก่อน นี่จะเป็นอันนี้โคมไฟหน้าเดิม อันนี้โคมไฟหน้าแต่งอย่างสวย นี่พอใส่เสร็จแล้วเรามาดูกัน นี่พอมองมุมนี้อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ จะเห็นความต่างชัดเจนถ้าเรามองมุมนี้ นี่เรามาดูของเดิม ของเดิมมันจะดูเรียบๆมนๆ พอเรามาดูโคมแต่งแล้ว เราจะเห็นตรงนี้เลยเป็นเหลี่ยมเป็นสันชัดเจน พอเรามองดูด้านข้างเนี่ยสวยขึ้นกว่าเดิมเป็นร้อยเท่า ต่อมาเราก็จะมาติดวิงเล็ตกัน เราก็ทำให้มันร้อนก่อนมันจะได้ติดได้แน่นขึ้น นี่พอเราติดเสร็จเป็นที่เรียบร้อย เราก็จะเห็นได้ว่าพอไฟหน้าทำงานแล้วเห็นเป็นเส้นชัดเจน นี่เลยเพื่อนๆ ดูสวยขึ้นกว่าเดิม ดูเท่ดูหล่อขึ้นกว่าเดิม เป็น สิบ เท่า เป็นร้อยเท่า นี่เป็นยังไง ดูวิงเล็ตก็โอ้โหอืมดูสปอร์ตขึ้นนะ วันนี้ก็เช่นเคย มาที่ว่าเร็วก็ยังแพ้ลาเพราะลาไปก่อน สวัสดีครับ ขอบคุณลูกค้าที่ไว้ใจเรา คลิปหน้าจะเป็นอะไร ฝากกดติดตามรับชมก่อนจากกัน วันนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังครับ